สวัสดีครับ ที่หนองปลาไหลปลวกแดงนะครับ เราจะไปตามล่าคนตกปลาซอย 4นะครับ ไปเลย ตามผมมานะครับ ไป นี่ปลวกแดงนะครับ ตามล่าคนตกปลาซอย 4นะครับ นี่บรรยากาศหนองปลาไหลนะครับที่อำเภอปลวกแดงนะครับพี่น้องเฮ้ย เรามาตามล่าคนตกปลานะครับ ซอย 4นี่ลองลุ้นกันนะครับทีมงาน นะครับ ดูนะครับทำคอนเทนต์ดีๆให้กับพี่น้องได้ดูนะครับคนตกปลา โอ้ยังรู้นะโอ้ยนี่เลยนี่ทีมงานทีมเราไม่ยอมนี่ครับ โอ้โห มาไปไกลครับตามล่ามือเยอะแล้วโอ้ เสียหายแล้วเสียหาย ไปไปไป มีกุ้งฝอยเลยครับโอ้ตัวใหญ่มาก สดๆเลยเนี่ย โอ้โห เห็นไหมผลงานวันนี้ นักล่า มาครับโอ้โหปลาตะเพียน ใหญ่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 โอเค